ต่อไปจะเป็นการติดตั้งโปรแกรม Opencart เวอร์ชัน 1.5.2.1 นะครับ โดยเบื้องต้นเข้าไปทาง Internet Explorer หรือ Firefox ก็ได้นะครับ พิมพ์ตรงเบราว์เซอร์เป็นชื่อ IP นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น 122.155.3.191:2222 นะครับ ก็จะเจอหน้าล็อกอินนะครับ กรอก User กับ Password ที่ทางผู้ให้บริการ Hosting ให้มานะครับ แล้วกดปุ่มล็อกอินครับ หลังจากเข้าหน้าจอมาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างที่ใช้ Manage ระบบของเว็บไซต์นะครับ เราจะต้องเข้าในส่วนของ Database ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ MySQL Management ครับ ทำการสร้าง Database ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ Create New Database ครับ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็น User ที่ทาง ผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ให้มา ส่วนข้างหลังนี่คือจะเป็นชื่อ Database เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ในที่นี้ผมจะใช้ชื่อเป็น Opencart โดยย่อว่าเป็น OPC แล้วกันครับ Database Username ก็เป็น OPC Password ก็แล้วแต่นะครับว่า จะใส่อะไรลงไป Confirm Password เหมือนกับข้างบนครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Create ครับ ระบบก็จะสร้างข้อมูลการ สร้าง Database ขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง นำมาติดตั้ง ในโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรายุบหน้าจอลงมาแล้วเปิดโปรแกรม FileZilla ขึ้นมานะครับ เพื่อ โยนไฟล์จากในคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นสู่เซิร์ฟเวอร์ครับ ทางฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเราครับ ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ครับ โดยเบื้องต้นเราจะต้องล็อกอินเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ host ตรงนี้ก็คือเราสามารถใส่ได้ 2 ทาง ทางแรกก็คือเป็น IP address หรือเป็นชื่อ domain name นะครับ Username ก็ใส่ลงไปครับ Password ส่วนพอร์ตตรงนี้บางเซิร์ฟเวอร์ไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ของทางเรา เราเซตว่าจะจำเป็นต้องใส่เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ กด Quick Connect ครับ ระบบจะเชื่อมต่อเข้าเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์ public html ตรงนี้ครับ คือเป็นข้อมูลที่จะเก็บ ข้อมูลเว็บไซต์ทั้งหมด จะถูกเก็บไว้ในนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ ในนี้จะเจอไฟล์ที่ระบบสร้างขึ้นมาก็คือเป็นไฟล์ index.html นะครับ กับไฟล์ logo.jpg นะครับ ทีนี้เราไปเปิดเครื่องของเรา หาตำแหน่งไฟล์ที่ต้องการจะอัปโหลดขึ้นไปครับ ในที่นี้ของเราอยู่ในนี้ครับ Copy ไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ครับ ซึ่งจะมีไฟล์ index.php ด้วยนะครับ ต้องดูว่าไม่ใช่ว่าโยนทั้งโฟลเดอร์นะครับ ต้องโยนไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์หลักอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีไฟล์ index ตรงนี้อยู่ด้วย ลากมาเลยครับทั้งหมด โดยการกด Ctrl A ครับ เลือกทั้งหมด แล้วคลิกเมาส์ซ้ายค้างเอาไว้ แล้วลากมาทางฝั่งขวาครับ แล้วปล่อย ไฟล์จะถูกอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ครับ ซึ่งจำนวนไฟล์จะมีประมาณ 2,000 กว่าไฟล์นะครับ ส่วนในแท็บตรงนี้ก็คือว่าเป็นไฟล์ที่ส่งถ่ายข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งครับ จนกว่าจะระบบจะอัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตรงนี้จะขึ้นเป็น complete ครับ แต่ตรงนี้มันกำลังโหลดทีละไฟล์อยู่ มันก็เลย status มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่อัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า directory releasing successful ก็คือเป็นการอัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูไฟล์ดูนะครับ ก็ไฟล์จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้ว ให้เราเปิดไปเบราว์เซอร์ก่อนหน้านี้ที่ยังคงค้างอยู่นะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ โดยเข้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ของทางผมที่เซตเอาไว้ก็จะเป็น opencart.automaticidea.com นะครับ ให้ slash ต่อท้ายว่า install ครับ ระบบจะเข้าหน้าติดตั้งอัตโนมัติครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเรื่องลิขสิทธิ์ของคนไทยนะครับ เพราะว่าจริงๆ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นของต่างประเทศครับ ได้ถูกแปลโดยคนไทยนะครับ เราก็ต้องมีการให้เครดิตกับเขาด้วย คลิกยอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วกดปุ่มต่อไปครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับนะครับ สถานะตรงนี้ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ย โดยเบื้องต้นเซิร์ฟเวอร์ Linux เนี่ย จะถูกตั้งค่า default ไว้ที่อ่านอย่างเดียวซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเข้าทำการเขียนใหม่เพิ่มขึ้นไปด้วย มันก็เลยฟ้องเตือนว่ามันเขียนไม่ได้ เราจะต้องทำการแก้ไข permission มันนะครับ ซึ่ง directory ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขตาม root ได้เลย อย่างเช่น public html/config นะครับ เราก็ไปเปิด หน้าโปรแกรม FTP นะครับ config ให้คลิกขวานะครับ ที่ config.php เลือกไฟล์ permission นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น 777 ให้หมดเลยครับ แล้วก็ไปที่แล้วเรามาลองดูหน้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรากด refresh ดูครับ จากเขียนไม่ได้ก็จะขึ้นว่าเขียนได้แล้ว ให้เราไล่ทำไปทุกๆไฟล์ที่ระบบต้องการมานะครับ ต่อไปก็จะเป็น System แล้วก็ Cache หากไม่แสดงอาจจะต้อง refresh ให้กดตรงนี้นะครับ System Cache System Log เข้าไปที่ System แล้วก็ไปที่ Folder Cache 777 แล้วก็ Log Folder Image แล้วก็ Image Cache Image Data Image แล้วก็เข้าไปที่ sub ข้างใน Image Cache แล้วก็ Image Data แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Download เมื่อทำการแก้ไข permission เสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม refresh โอเค ตอนนี้ระบบสามารถเขียนได้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มต่อไปได้เลยครับ ตรงนี้ระบบจะให้เรากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับ Database นะครับ ให้เราเข้าไปหน้าจอแท็บก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมา ให้เรา Copy เลยครับ ลากขอบกด Ctrl C เพื่อ Copy ครับ แล้วมาวางกด Ctrl V Password ก็ใส่ลงไปครับ Database Name เราก็ใส่เข้าไปครับ Database Prefix ตรงนี้ไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ Username ก็แล้วแต่เราจะใช้ User อะไรปกติให้เป็น Admin ก็ได้ครับ ผู้ดูแลระบบ Password ก็ใส่เข้าไปก็ได้ครับ อะไรก็ได้ อีเมลก็กรอกอีเมลของเราเข้าไป กดต่อไปครับ เป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกดูว่าจะไปดูที่หน้าร้านหรือจะเข้าหลังระบบนะครับ ถ้าไปที่หน้าร้านก็กดที่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้ระบบเตือนมาว่าอย่าลืมลบหรือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ install เพื่ออะไรเพื่อป้องกันผู้ไม่ประสงค์ดี อาจจะล็อกอินเข้ามาแล้วเขาทำการติดตั้งเว็บไซต์เราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเกิดความเสียหายในหน้าเว็บไซต์ได้ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม FTP อีกครั้งหนึ่งนะครับ หาโฟลเดอร์ install นะครับ ให้เราคลิกขวาเลือก rename ครับ เราอาจจะพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราเพื่อเป็นการคาดเดายากนิดนึง อาจจะเป็น underscore พ่วงเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วเรากด refresh ครับ โอเค ระบบก็จะเข้าหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการติดตั้งระบบ Opencart เวอร์ชัน 1.5.2.1 เป็นที่เรียบร้อยครับ